คอนโดหรูปูไปรยาสูงระฟ้าใจกลางนิวยอร์ก เป็นอีกหนึ่งสาวที่ช่วงนี้ดูฮอตมากเป็นพิเศษอย่างปูไปรยาสวนดอกไม้ ตั้งแต่โกอินเตอร์งานก็เข้าไม่เว้นแต่ละวันสำหรับปูไปรยานางเอกและนางแบบสุดฮอตสังกัดนางแบบระดับโลก มีเรื่องเซอร์ไพรส์แฟนๆได้ตลอด ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อน เธออัปเดตรูปลง IG อวดภาพวิวอพาร์ตเมนต์สุดหรูของตัวเองที่ตั้งอยู่ใจกลางนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา โดยเธอเผยแคปชั่นเป็นอพาร์ตเมนต์หลังแรกในต่างประเทศ ความฝันเป็นจริง รอตอนต่อไปนะทุกคน แต่งานไทยรับเต็มที่นะคะพร้อมลุยค่ะติดต่อมาเลย ซึ่งภายหลังจากการกลับมาเมืองไทยแล้วนั้นปูไปรยา ก็มีที่พักอาศัยเป็นคอนโดหรูอยู่เมืองไทยเช่นกัน โดยเธอเผยว่าตอนซื้อราคาสูงประมาณหนึ่ง แต่ทั้งหมดซื้อและหามาด้วยตัวเอง นอกจากนี้ปูไปรยายังได้เผยว่าแท้จริงแล้วอพาร์ตเมนต์ที่อยู่นิวยอร์กนั้นเช่าอยู่ แต่มี plan จะซื้อมาเป็นของตัวเองด้วยแล้วที่ผ่านมาปูพยายามบินไปเมืองนอก สู้ไปทำงานที่เมืองนอก เลิกซื้อของหรูๆ ต้องสู้เพราะเราอยากให้มีหนังไปเดินแบบเมืองนอก เราออกตังเองไม่มีผู้สนับสนุนด้วย อยากไปเดินพรมแดง ทริป1อาทิตย์ต้องใช้จ่าย7หลัก เพราะด้วยความเป็นเดินพรมแดง ถ้าเราต้องการสร้างกระแสในเมืองไทย เราไม่ลงทุนจะมีกระแสได้ยังไง ปูต้องแบ่งไปทำตลอด หมดไปเยอะ นอกจากนี้ปูไปรยายังเผยเรื่อง ชีวิตรักของเธอไว้อีกด้วยว่า ปูไม่ชอบเป็นตุ๊กตาของใคร ปูชอบทำงาน เขาก็ชอบทำงาน เศรษฐีพันล้านมาจีบ ปูไม่เอาเพราะตังที่คนอื่นให้มาไม่สมศักดิ์ศรีเท่าตังของตัวเอง ตังตัวเองซื้อรถขับ ซื้อรองเท้าใส่เอง มันใส่เดินแล้วภูมิใจกว่า และก่อนหน้านี้ก็ตัดสินใจแยกทางกับแมทธิวอดีตคนรักที่คุกเข่าขอแต่งงานกันไปแล้ว แต่ดันวิวาห์ล่มซะก่อน